ค่ายใต้ดินของเชิ้ตดำกำลังสนุกสนานกันอย่างเต็มที่เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของนางเสือดาว เสือดำลงมาใต้ดินแล้วเขาตรงไปที่ห้องเก็บพัสดุร้องเรียกสมุนเชิ้ตดำกลุ่มหนึ่งเข้ามาหาเขาแล้วขุนโจรก็ไขกุญแจเปิดประตูห้องออกก่อนบอกให้สมุนทั้งสองคนเหล้าและบุหรี่ไปแจกจ่ายกัน ใบหน้าของขุนโจรหม่นหมองผิดปกติเขากล่าวกับเชิ้ตดำคนหนึ่งว่า เฮ้ยจะไปเรียกเจ้าหวานเจ้าแช่มเจ้าเฮงมาพบกันหน่อย เขาหมายถึงบริวารเก่าแก่ของเขาที่ติดตามมาจากกาญจนบุรีและในห้านาทีนั้นเองชายฉกรรจ์ในเครื่องแบบเชิ้ตดำสามคนก็พากันมาที่ห้องพัสดุสมุนโจรทั้งสามนี้เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเสือดำมานานแล้ว หวานแช่มและเฮงและเห็นคุณโจรนั่งบนม้ายาวในห้องกิริยาท่าทางของเสือดำเหงาหงอยผิดปกติสมุนทั้งสามคนต่างมองดูเสือดำอย่างตื่นตื่นยืนนิ่งเฉยอยู่สักครู่กระทั่งเจ้าแช่มกล่าวถามขึ้น พี่เรียกพวกผมมาทำไมครับ คุณโจรพยักหน้าช้าๆ ข้าจะกลับกาญจนบุรีเขาพูดเสียงเครือ ข้าไม่สามารถอยู่ร่วมงานกับพี่ใบต่อไปได้ ฮะพี่ดำเจ้าหวานอุทานขึ้นพี่ดำมีเรื่องขัดใจกับพี่ใบเหรอครับนี่เสือดำฝืนหัวเราะเปล่าเอ็งอย่าเข้าใจผิดไอ้น้องชายพี่ใบเป็นทั้งพี่และเพื่อนร่วมชีวิตของข้าไม่มีอำนาจสิ่งใดทำลายความเป็นมิตรระหว่างข้ากับพี่ใบได้ เจ้าเฮงพูดเสริมขึ้น แล้วทำไมพี่ดำจะกลับกาญจนบุรีล่ะครับ คุณโจรถอนใจใหญ่อีกครั้งเอาเถอะนะแล้ววันหลังพวกเองรู้เองอย่าให้ข้าพูดอะไรเลยวะข้าเรียกเองสามคนมาพบเพื่อจะบอกให้เองเตรียมตัวเก็บข้าวของเดินทางเราจะกลับกาญจนบุรีพรุ่งนี้เช้าข้าจะตั้งสาขาเชิ้ตดำในพื้นที่กาญจนบุรีต่อไป สมุนทั้งสามคนมองดูเขาอย่างแปลกใจแล้วพี่ใบเขาว่ายังไงครับเจ้าหวานถามระพินสั่นศีรษะพี่ใบไม่รู้หรอกว่าข้าจะไปถ้าเขารู้อย่างไรเสียเขาไม่ยอมให้ข้าไปจากเขาแน่เพราะฉะนั้นเองสามคนต้องปกปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับอย่าแพร่งพรายให้ใครรู้เป็นอันขาดเราต้องหลบหนีไปในเวลารุ่งสว่างพรุ่งนี้ข้าคิดว่าข้าคงมีความสุขและสบายใจขึ้นอีกมากถ้าข้าได้ไปอยู่กาญจนบุรีถิ่นเดิมของข้า เขานิ่งเงียบไปสักครู่ก่อนที่เขาจะกล่าวต่อ ข้าต้องการอยู่เงียบๆตามลำพังไปไปสนุกสนานกันเถอะน้องชายแล้วพรุ่งนี้ย่ำรุ่งตรงเตรียมตัวให้เสร็จเราจะเดินทางโดยรถไฟอ๋อเดี๋ยวก่อนข้าสั่งพวกเองอย่างนี้ข้ายังไม่รู้เลยข้าบังคับใจเองสามคนหรือเปล่าหากเองสามคนสมัครใจจะอยู่กับพี่ใบต่อไปก็ตามใจเองเถอะนะข้าจะไปตามลำพังไปตามทางของข้า <laughs> เจ้าแช่มหัวเราะเบาๆเป็นไปไม่ได้หรอกครับพี่ดำผมสามคนเป็นข้าเก่าของพี่จริงอยู่เราเคารพพี่ใบเช่นเดียวกับพี่ดำแต่เมื่อพี่ดำจะจากไปเราก็ต้องติดตามพี่ดำไปด้วย เจ้าเฮงเสริมขึ้นทันที แน่นอนทีเดียวครับผมสามคนต้องร่วมชีวิตร่วมเป็นร่วมตายกับพี่ดำไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ คุณโจรยิ้มเศร้าๆมองดูสมุนเขาด้วยความรัก ข้าขอบใจพวกเจ้ามากข้ารู้ดีเจ้าทั้งสามจงรักภักดีต่อข้าเสมอข้าน่ะไม่อยากจากพี่ใบเลยข้าคิดถึงอะไรรักเขาอย่างที่สุดแต่ข้าอยู่ไม่ได้น้องชายข้าบอกเจ้าได้เพียงเท่านี้ไปไปสนุกกับเพื่อนๆเขาเถอะอย่าลืมนะเรื่องนี้เป็นความลับ สมุนทั้งสามคนพากันเดินออกจากห้องพัสดุต่างไม่อาจทราบได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นแก่เสือดำนอกจากเข้าใจว่าขุนโจรต้องมีเรื่องผิดพ้องหมองใจกับเสือใบ งานฉลองวันเกิดภายในค่ายใต้ดินของกองโจรเชิ้ตดำเป็นไปอย่างสนุกสนานพวกโจรมึนเมาไปตามๆกันแต่การทะเลาะวิวาทเป็นปากเป็นเสียงไม่ปรากฏเลยทั้งนี้เพราะเชิ้ตดำทุกคนมีความสัมพันธ์ต่อกันเหมือนญาติสนิท คืนนั้นเสือใบปล่อยให้สมุนโจรรื่นเริงกันเต็มที่เหล้าอาหารและบุหรี่เหลือเฟือ ในราว ยี่สิบสี่นาฬิกามาเรียนางโจรสาวกำลังเดินกลับมาห้องพักของหล่อนกิริยาท่าทางของมาเรียสดชื่นงานฉลองวันเกิดทำให้มาเรียได้รับความสุขมากและเป็นวันสำคัญยิ่งของชีวิตหล่อนคือเป็นวันของความรักระหว่างหล่อนกับเสือใบจอมโจรเชิ้ตดำนางโจรสาวเดินผ่านเฉลียงห้องพักพวกโจรและเลี้ยวขวามือมาทางห้องพักของพวกนายโจรสภาพค่ายใต้ดินราวกับวังใหญ่วังหนึ่งมีอาณาเขตกว้างขวางการก่อสร้างมั่นคงแข็งแรงเป็นระเบียบเรียบร้อยมาเรียหยุดชะงักเมื่อเดินผ่านหน้าห้องเสือดำประตูห้องเปิดกว้างแสงไฟนีออนในห้องส่องสว่างนางโจรสาวใจหายเมื่อแลเห็นร่างเจ้าพ่อกาญจนบุรีนอนหงายเหยียดยาวอยู่กับพรมปูพื้นอุ้ยตาย หล่อนเผยตัวอุทานออกมาเบาๆแล้วรีบเข้าไปในห้องหล่อนได้กลิ่นเหล้าฟุ้งไปหมดบนโต๊ะเล็กๆข้างเตียงนอนมีแม่โขงวางอยู่หนึ่งขวดน้ำสีเหลืองในขวดพร่องไปครึ่งหนึ่งมาเรียมองดูขุนโจรอย่างเศร้าใจหล่อนรู้ดีว่าทำไมรพินจึงดื่มเหล้าเมาไม้เช่นนี้มาเรียไม่ได้เห็นหน้าเขาหลายชั่วโมงแล้ว พี่ดำ หล่อนทรุดตัวนั่งเอื้อมมือเขย่าร่าง พี่ดำคะโถพี่พี่ดำคงเมามาก ขุนโจรพึมพำอะไรในลำคอทั้งๆที่หลับตามาเรียประคองเขาให้ลุกขึ้นนั่งรพินรู้สึกตัวเขามองดูหล่อนแล้วโบกมือ เข้ามาในห้องพี่ทำไมแต๋วพี่ใบเห็นเข้าจะเข้าใจผิดออกไปเถอะอย่าสนใจพี่เลยวันนี้พี่ดื่มเหล้ามากไปหน่อยดื่มเพื่อความสุขของแต๋วกับพี่ใบ <laughs> เขาฝืนหัวเราะมาเรียถอนหายใจหนักประคองเขาให้ลุกขึ้นยืนไปนอนที่เตียงเถอะค่ะพี่ดำไม่ควรดื่มเหล้ามากมายเช่นนี้เลย รพินปัดมือหล่อนปล่อยพี่แต๋วพี่ไม่เมาพี่เดินไปเองได้ขอบใจมากที่เป็นห่วงพี่แหวนของพี่อยู่ไหมล่ะแต๋วแต๋วถอดมาแล้วขว้างทิ้งไปแล้วก็มัง นางโจรสาวน้ำตาคลอหน่วยประคองเขาให้นั่งลงบนเตียงแล้วหล่อนก็นั่งลงข้างๆเขายื่นมือซ้ายให้เสือดำดูแหวน แต๋วสัญญากับพี่ดำแล้วแหวนของพี่จะสวมอยู่กับนิ้วแต๋วตลอดไปนี่ยังไงล่ะคะแล้วหล่อนก็สวมกอดเขา พี่ดำขาแต๋วรู้ดีว่าพี่เสียใจมากที่แต๋วไม่มีความรักจะให้พี่ <laughs> คุณโจรหัวเราะยกมือขึ้นเสยผมเปล่าพี่ไม่ได้เสียใจเลยแต๋วแต่เป็นความอาภัพของพี่จะทำอย่างไรได้พี่ลืมแต๋วเล่าในด้านความรักพี่จะรักและเอ็นดูแต๋วให้เหมือนกับน้องสาวร่วมสายโลหิตของพี่ มาเรียกราบลงบนตักเขาพี่ดำขาเอ็นดูแต๋วเถอะนะคะแต๋วจะถือว่าพี่ดำเป็นพี่ชายคนเดียวของแต๋วในโลกนี้พี่นอนเสียเถอะค่ะแต๋วจะกางมุ้งให้ แล้วหล่อนก็ประคองเขาให้ลงนอนนางโจรสาวก้มลงจูบหน้าผากเขาแล้วเอียงแก้มขวาของหล่อนให้เขาจูบลุกขึ้นปลดประตูมุ้งจากขอกันมุ้งให้เขาจนเรียบร้อยมาเรียสงสารและเห็นใจเขาอย่างที่สุดแต่หล่อนไม่อาจช่วยอะไรเขาได้แล้ว รุ่งอรุณวันใหม่ขณะที่เสือใบยืนหวีผมอยู่หน้ากระจกเงาบานใหญ่มาเรียก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในห้องเขาพี่ใบพี่ใบพี่ใบคะหล่อนร้องเรียกเขาแล้วร้องไห้กระซิกจอมโจรหน้าตื่นมองดูมาเรียด้วยความแปลกใจยิ่ง แต๋วมีอะไรเกิดขึ้นบอกพี่เร็ว มาเรียสะอื้นส่งจดหมายเปิดผนึกที่อยู่ในมือหล่อนให้เสือใบพี่ดำพี่ดำหนีเราไปแล้วค่ะฮะเสือใบอุทานลั่นว่ายังไงนะแต๋วแล้วพินหนีเราค่ะหล่อนพูดพลางร้องไห้แต๋วเข้าไปหาเขาในห้องเดี๋ยวนี้เองเป็นห่วงเขาเพราะเมื่อคืนรู้ว่าเขาเมามากแต่พอเข้าไปในห้องก็เห็นตู้เสื้อผ้าเปิดทิ้งไว้ค่ะกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใต้เตียงหายไปเสื้อผ้าในตู้เหลือเพียงสองสามชิ้นทอมสันและปืนพกก็หายไปด้วยค่ะมีแต่จดหมายฉบับนี้วางอยู่ข้างหมอนบนเตียงจ่าหน้าถึงพี่ใบแต่เลยถือวิสาสะอ่านดูก่อน เรวัตยืนนิ่งเฉยเขารู้ดีว่าความโทมนัสน้อยใจทำให้รพินไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้แล้วจอมโจรเม้มปากแน่นความรักความอาลัยที่มีต่อเสือดำเพื่อนร่วมชีวิตบังเกิดขึ้นแก่เขาเป็นล้นพ้น เสือใบดึงกระดาษจดหมายออกจากซองแล้วอ่านข้อความในนั้น ค่ายเชิ้ตดำวันที่ กราบพี่ใบที่เคารพของผม ขณะที่พี่อ่านจดหมายของผมนี้ผมเจ้าเฮงเจ้าแช่มและเจ้าหวานได้ไปจากค่ายของเราแล้วผมจึงขอให้จดหมายนี้แทนตัวผมเพื่อกล่าวคำอำลาพี่ใบ ความรักความเคารพที่ผมมีต่อพี่ใบยังมั่นคงในความรู้สึกของผมเสมอแต่ผมไม่อาจอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่ใบต่อไปได้ผมจึงขอกราบลาไปตามยถากรรมโปรดอย่าห่วงใยผมเลยครับถ้าชีวิตผมยังอยู่วันหนึ่งเราคงได้พบกันอีกผมจะไปจัดตั้งสาขาเชิดดำขึ้นแต่ผมไม่อาจเรียนให้พี่ใบทราบได้ว่าผมจะไปไหนบอกแต๋วด้วยนะครับว่าผมลาก่อน รักและอาลัยพี่ใบยิ่งรพิน จอมโจรจบจดหมายของเสือดำด้วยความรันทดใจใบหน้าเขาหม่นหมองลงทันทีเสือใบพับจดหมายใส่ซองไว้ตามเดิมโยนไว้บนโต๊ะแล้วก็พูดกับมาเรีย พี่รู้ดีแล้วพินจากเราไปเพราะอะไรค่ะแต่ก็ทราบโถพี่ดำจะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ พี่เชื่อว่าเขาคงกลับกาญจนบุรีแน่นอนเพราะที่นั่นเป็นถิ่นของเขาเปรียบเหมือนถ้ำของเขาพี่จะไม่ยอมให้รพินแยกกับพี่เป็นอันขาดรพินจะต้องกลับมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราต่อไป มาเรียยิ้มออกมาได้หมายความว่าพี่ใบจะติดตามพี่ดำกลับมาอยู่กับเราตามเดิมใช่ไหมคะจ้ะถูกแล้วเต๋าไปตามผู้บังคับหมู่รักษาการมาพบพี่สิพี่จะถามเขาดูทำไมเขาไม่รีบมาบอกพี่เมื่อรพินเจ้าเฮงเจ้าแช่มและเจ้าหวานออกจากค่ายเราผู้บังคับหมู่รักษาการน่าจะเฉลียวใจเพราะรพินกับคนของเขาแต่งกายพลเรือนมีกระเป๋าเสื้อผ้าเอาไปด้วย มาเรียก็ว่าอย่าไปลงโทษหรือสอบสวนเลยค่ะยามรักษาการคงเข้าใจว่าพี่ดำถูกพี่ใบใช้ไปทำธุระด่วนก็ได้เขาเป็นผู้น้อยที่ไหนจะกล้าซักถามพี่ดำ เรวัตถอนหายใจอีกครั้งหนึ่งอารมณ์เขาเริ่มหงุดหงิดจอมโจรเดินวนเวียนไปมารอบห้องหยุดยืนดูภาพถ่ายละพินที่ถ่ายคู่กับเขาในเครื่องแบบนายโจรเชิ้ตดำแล้วเสือใบก็พูดขึ้นดังๆ พี่ต้องติดตามละพินเอาตัวเขากลับมาอยู่กับเราให้ได้ถ้าพี่ขาดละพินพี่จะไม่มีความสุขเลยและกองโจรเชิ้ตดำของเราก็จะขาดกำลังสำคัญยิ่ง พูดจบเขาก็ยกมือจับแขนพามาเรียไปนั่งบนโซฟา ในครึ่งชั่วโมงนั้นเองข่าวก็แพร่สะพัดไปทั่วค่ายใต้ดินว่าเสือดำกับคนสนิทของเขาหนีไปแล้วบริวารเชิ้ตดำทุกคนต่างพากันอาลัยรักเขา